สวัสดีครับผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีรถรุ่น Wildtrak เป็นรุ่นขับสองนะครับเรามีชุดแต่งอะไรที่แต่งให้ลูกค้าบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาดู detail รายละเอียดภายนอกภายในกันว่าแต่งอะไรกับลูกค้านะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเราเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยด้านหน้าคันนี้มีการเปลี่ยน ชุดแต่งกระจังหน้าใหม่นะครับจากเดิมก็จะเปลี่ยนเป็น FORD เป็นเป็นโลโก้ Ford ตัวใหญ่นะครับสีขาวรถเป็นสีดำโลโก้ Ford ตัวใหญ่เป็นสีขาวตัดกับสีตัวรถนะครับ แล้วก็รูรูรับลมด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็มีไฟสีส้มสามจุดบนกระจังหน้าให้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดไฟรถเนี่ยไฟสามส้มก็จะติดนะครับ กระจังหน้าใหญ่ๆเลยนะครับรับลมได้ดีนะครับลงมาที่ด้านล่างนะคันนี้กันชนเนี่ยเป็นสองสี two-tone นะครับสีเทากาไฟตัดกับสีดำสีตัวรถนะครับแล้วก็จะมีขีดสีเงินเนี่ยตรงกันชนด้านหน้าด้วยนะครับเป็นสองสี two-tone เลยนะครับ ลงมาที่ด้านล่างด้านล่างจะมีห่วงลากจูงเนี่ยข้างด้านหน้าเนี่ยสองจุดนะครับเราสามารถลากจูงข้างด้านด้านได้สองจุดเลยตัวนี้แล้วก็มีแผ่น กันกระแทกด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบใหญ่เลยนะครับสุดกันชนเลยแผ่นกระแทกด้านล่างก็คือช่วยเวลาเราขับรถทางออฟโรดเนี่ยมันมีเศษดินเศษหินเนี่ยเป็นของแข็ง มันสามารถ save เครื่องยนต์เราได้ไม่ให้เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์นะครับ ขึ้นมาที่ไฟตัดหมอกคันนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เป็นแสงสีขาวนะครับแล้วก็ครอบด้วยสี ดำด้านตรงไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ C-Clamp เป็นรูปตัว C นะครับเวลาเรา เปิดไฟหรี่หรือ เปิดล็อกรถปลดล็อกรถเนี่ยไฟ Daylight จะติดนะครับ ไฟแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวเป็น Multi Multi Reflector นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโคมเดียวกันนะครับแล้วก็เราทำการครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะครับทำให้รถมันดูสวยงามมีมิตินะครับสมส่วนนะครับ ฝากระโปรงเป็นแบบ Aerodynamic นะครับตัวนี้ก็คือลู่ลมได้ดีเวลาเราขับรถทางไกลเนี่ยปะทะลมเนี่ยทำให้รถมันวิ่งได้นิ่งขึ้นนะครับไม่ตื้อลมทำให้รถเราประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรถมันจะวิ่งได้ไหลเนียนขึ้นนะครับเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงของตัว Next Gen Wildtrak นะครับ เราเปิดฝากระโปรงมาเนี่ยตัว ฝากระโปรงของตัว Wildtrak Next Gen ทุกรุ่นกระบะหรือ Everest จะเป็นไม้ค้ำอยู่นะครับเราแต่เราสามารถติดเป็นโช้คฝากระโปรงเพิ่มเติมได้นะครับติดเป็นโช้คได้นะครับ แต่เรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายคือของเหลวนะครับของเหลวน้ำยาฉีดกระจก แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นจะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้เราสังเกตสีจากตัว น้ำยาหล่อเย็นตัวนี้ได้แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับตัวนี้คันนี้จะเป็นแบบเบรกแบบหม้อลมไฟฟ้านะครับเป็นแบบหม้อลมไฟฟ้าคือ Electronic Brake Booster นะครับ หม้อลมเบรกตัวนี้จะใช้กับพวกรถที่เป็นรถไฟรถยนต์ไฟฟ้านะครับรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฮบริดจะใช้เป็นหม้อลมเบรกแบบ Wildtrak คันนี้นะครับแล้วก็แผ่นกรองอากาศอยู่ที่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งขวาของเราก็จะมีเป็นแบตเตอรี่แล้วก็กล่องฟิวส์นะครับแบตเตอรี่ก็เป็นแบบ เอ ที เอ็ม แปดสิบ วัตต์นะครับตัวนี้ จ่ายไฟได้แรงนะครับแล้วก็มีกล่องฟิวส์ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ เอ ที เอ็ม เนี่ยก็จะใช้กับพวกรถที่เป็นรถซูเปอร์คาร์รถยุโรปรถที่มีราคาแพงนะครับก็จะมาใส่กับตัว Wildtrak ของ Next Gen Wildtrak นะครับแล้วก็ท่อน้ำยาตัวนี้ก็จะเดินใหม่นะครับ ท่อน้ำยาจะไม่พาดเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนทำให้แอร์ในช่องผู้โดยสารเนี่ยมันเย็นขึ้น การวางตำแหน่งของแอร์ก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เรามาที่เครื่องยนต์กันเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเป็นการดีไซน์ใหม่ดันเครื่องยนต์ไปให้สุดกับตัวรถนะครับทำให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันกว้างขึ้นระบายความร้อนได้นะครับแล้วก็เวลาเราเข้าศูนย์ service maintenance ต่างๆเนี่ยมันสามารถ ทำการเปลี่ยนอะไรได้เลยจากช่องด้านหน้า ด้านหน้ามันจะกว้างขึ้นนะครับคือรองรับ รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับอนาคตอาจจะเป็นรถกับรถยนต์ไฟกระบะไฟฟ้าก็ได้นะครับ เป็น พัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้พัดลมไฟฟ้าด้วยทุกอย่างของเครื่องยนต์ Wildtrak เนี่ยจะเป็นไฟฟ้าหมดนะครับรองรับอนาคตจะเป็นรถกระบะไฟฟ้านั่นเองนะครับ แต่เราไปดูส่วนอื่นของ Wildtrak กันนะครับ อ่าเรามาที่ด้านข้างครับด้านข้างคันนี้เป็นแบบ wide body นะครับ wide body แก้มข้างให้มันดูใหญ่ขึ้นฐานล้อมีการปรับให้มันกว้างขึ้นนะครับทำให้รถดู Next Gen เนี่ยของตัว Next Gen เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับซุ้มล้อปกติเรามาให้ให้มากับรถตัวรถสามนิ้วเป็นสีดำด้านแต่เราเปลี่ยนใหม่ เป็นซุ้มล้อหกนิ้วแบบมีหมุดสีดำด้านนะครับให้มันเข้าล้อกับแม็กขอบยี่สิบที่มันเป็น offset ลบยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูซีรีส์ยางกันว่าใช้ยาง แบบไหนครับยางคันนี้เป็นยางโอตานินะครับเป็นยางโอตานิ all terrain นะครับคือยางวิ่งทั้งออฟโรดแล้วก็ทางเรียบได้ด้วยนะครับเป็นสองสภาพถนนเลยนะครับดอกยางจะจะดอกหนาๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีร่องมันจะถี่ๆกันหน่อยก็คือเน้นความเงียบของตัวเส้นทางนะครับวิ่งทั้งออฟโรดแล้วก็ทางเรียบได้นะครับ ยางโอตานิก็จะเป็นไซส์สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นแม็กขอบยี่สิบนะแม็กเป็นสีดำเงาตัดคลิปเงินนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตแม็กเนี่ยก็จะลบยี่สิบสี่นะครับก็คือฝ่ามือพอดีนะครับตัวนี้อ่า แม็กสวยๆเลยนะครับระบบความปลอดภัยก็มาพร้อมกับระบบดิสเบรกคู่หน้านะครับดิสเบรกคู่หน้า นะครับแล้วก็คราวนี้มีการยกสองนิ้วด้วยนะครับมีการยก ยกโช้คสองนิ้วนะครับปีกนกเดิมนะครับปรับปีกนกเนี่ยจะเป็นบนล่างเลยนะครับมีปีกนก บนแล้วก็ล่างนะครับระบบความปลอดภัยของตัวตัว Wildtrak เนี่ยมาจากโรงงานก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี การกระจายแรงเบรก อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ อาร์ โอ เอ็ม การลดพลิกคว่ำด้วยแล้วก็มี เอช แอล เอ นะครับรถออกตัวบนทางลาดชันนะครับระบบปลอดภัยเนี่ยมาเต็มเลยสำหรับตัว Wildtrak ขับสองคันนี้นะครับ แก้มข้างเราก็จะมีคำว่าเทอร์โบนะครับตัวนี้ ผมบอกว่ารถยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ กระจกมองข้างคันนี้ก็จะเป็นแบบสีเทากาไฟนะครับเป็นสีแบบฉบับของ Wildtrak นะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวสีส้มที่ด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟส่องสว่างเวลาเรามากลางคืนเปิดประตูเนี่ยจะมีแสงสว่างอยู่ตรงนี้ทำให้เราเห็นในพื้นที่ที่เราจะ เปิดประตูรถได้นะครับ เรามาที่ด้านข้างด้านข้างคันนี้มีการเปลี่ยนเป็นบันไดข้างของ Hamer นะครับเป็นบันไดข้าง Hamer สีดำด้านนะครับเป็นรุ่น Shadow นะครับตัวนี้เป็นบันไดข้าง Hamer Shadow สวยๆเลยนะครับเปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับตัวนี้ลูกค้า request เป็นรูปเสือเป็นรูปเสือนะครับแล้วก็มีขีดคำว่า The Last Panther นะครับทำให้รถมันดูแบบสวยขึ้นนะครับเพิ่ม มีมิติมากขึ้นปรับตัวรถครับเบ้ารองมือกันรอยเราติดเพิ่มให้นะครับตัวนี้มีเบ้ารองมือติดกันรอยกันเวลาเราเปิดประตูเนี่ยเล็บเราจะไม่ได้ไปโดนกับสีรถนะครับคันนี้เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับเรากุญแจอยู่ที่ตัวเราเราสามารถล้วงเปิดประตูรถได้เลยนะครับตัวนี้เปิดประตูรถออกมาได้เลยหรือจะล็อกรถก็สัมผัสที่ตรง มือเปิดนะครับ กันสาดติดเพิ่มให้นะครับกันสาดติดเพิ่มให้เราหลังคามากับตัวรถอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ลูกค้าติดแหลกตะแกรงเหล็ก solar roof เพิ่มเติมนะครับคันนี้ solar roof เพิ่มเติมมีไฟที่ด้านหน้าด้วยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ตอนนี้เปิดใช้งานได้นะครับไฟกับเปิดไฟได้กระพริบไฟได้นะครับ อ่า เป็นตะแกรงเหล็กของ Hamer นะครับตัวนี้ฟิล์มติดแล้วนะครับคันนี้คือเราติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับแต่เราดูด้านท้ายของตัว Wildtrak กันนะครับ roll bar ของตัว Wildtrak ครับคันนี้เป็นใช้ roll bar เดิมนะครับ roll bar เดิมเป็นเป็นสีเทากาไฟแล้วก็จะมีตัวรัดเนี่ยเป็นสีเงินนะครับก็คือมาจากโรงงาน roll bar เดิมไม่ได้เปลี่ยน roll bar นะครับใช้ roll bar เดิมอยู่ ด้านท้ายของกระบะเนี่ยก็จะเป็นแคสซีชิ้นเดียวแพลตฟอร์มเดิมจากรุ่นเดิมนะครับก็คือจากรุ่น Next Gen เนี่ยก็จะเป็นแคสซีชิ้นเดียวเน้นความปลอดภัยอยู่นะครับเน้นความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับโช้คนอกแคสซี การวางตำแหน่งของโช้คเนี่ยโช้คนอกแคสซีมันจะเพิ่มความทรงตัวของตัวรถนะครับเพิ่มความนุ่มนวลในการผู้โดยสาร นั่งท้ายกระบะก็จะมีการแบบรับน้ำหนักแล้วก็นุ่มนวลขึ้นนะครับเรามียางกันกระแทกของตัวแหนบให้ด้วยนะครับเวลาเราท้ายกดเนี่ย ตัวแคสซีจะไม่ไปกระแทกกันแหนบให้เกิดความเสียหายนะครับโช้คเป็นโช้ค monotube สองจุดศูนย์ นะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับ ด้านท้ายก็จะมีแป้นเหยียบตัวนี้เรามีมาเพิ่มเวลาเราลูกค้าหยิบของที่ท้ายกระบะเนี่ยสามารถเหยียบแป้นเหยียบตัวนี้ขึ้นเหยียบได้เลยนะครับไม่ต้องไปเหยียบที่ยางนะครับเราสามารถเหยียบแป้นเหยียบขึ้นกระบะได้เลยนะครับ ด้านไฟท้ายไฟท้ายตัวนี้เราก็ครอบไฟ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้นะครับเก็บรายละเอียดทุกจุดที่มันเป็นเกี่ยวกับความสวยงามแล้วก็ติดให้นะครับ ด้านท้ายมีคำว่า Wildtrak ด้วยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้อะคริลิกเป็นรูป Wildtrak บ่งบอกรถยนต์นี้เป็นรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับ โลโก้ Ford ตัวใหญ่ตรงกลางฝากระบะท้ายมีกล้อง ถอยหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้ มีกล้องถอยหลังให้ฝังโลโก้เลยนะครับแล้วก็มือเปิดฝากระบะท้ายสีดำด้านอยู่ตรงกลางฝากระบะแล้วก็มีไฟเบรก ดวงที่สามตัวนี้นะครับอยู่ที่ตรงมือเปิดฝากระบะนะครับแต่เราดูความลึกของกระบะกัน กระบะ Wildtrak ความลึก ห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตร กระบะลึกที่สุดในรุ่นกระบะคลาสเดียวกันนะครับช่องไฟตัวนี้ก็ ช่องไฟสิบสองโวลต์แล้วก็ช่องไฟสองร้อยสามสิบโวลต์ครับเวลาเรา ไปแคมปิ้งปิกนิกครับกางเต็นท์หรือออกทริปกับเพื่อนๆเนี่ยเราสามารถใช้ไฟช่องนี้ได้ไฟสองร้อยสิบโวลต์สามารถรองรับ ไฟฟ้าได้สี่ร้อยวัตต์เลยนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak เรายกมือเดียวสามารถปิดฝากระบะได้นะครับตัวนี้เบาคุณผู้หญิงก็สามารถยกได้นะครับฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวตัวปั๊มอะคริลิกตัวนี้ Ranger เราสามารถหาสติกเกอร์หรืออะคริลิกเป็นสีสีมาติดได้ก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวด้านท้ายของตัวรถนะครับกันชนท้ายเป็นแบบสองสี two-tone สีเทากาไฟแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตัวครอบเป็นสีดำด้าน ลูกค้าเหยียบบันไดกันชนท้ายได้นะครับกันลื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดที่ด้านท้ายนะครับตัวนี้อ่ามีกล้องแล้วก็มีเซ็นเซอร์สี่จุดเพิ่มความปลอดภัยของตัวผู้ผู้ขับขี่นะครับแต่เราไปดูภายในของตัว Wildtrak กัน เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับเบาะ Wildtrak เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มนะครับแล้วก็ ช่องภายในของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็จะมีช่อง แอร์สองช่องนะครับแล้วก็มีช่องไฟสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับแล้วก็มีเป็น ยู เอส บี ไดรฟ์ ซี ผู้โดยสารตอนหลังสามารถใช้ช่องไฟต่างๆได้เลยนะครับคือปลั๊กสามตาที่เราเรียกกันนะครับรองรับไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้สี่ร้อยวัตต์นะครับใช้งานได้จริงนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแผงประตูมือเปิดแบบบีบนะครับตัวนี้ เรากดเข้าไปแล้วก็สามารถเปิดประตูบีบได้เลยนะครับ ปรับพับกระจกไฟฟ้าสี่บานครับตัวนี้แล้วก็มีการปรับเลนกระจกพับกระจกมองข้างซ้ายขวาได้นะพับไฟฟ้าเบาะหนังเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มนะครับปรับ เบาะแบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับคู่หน้าเลยสำหรับรุ่น Wildtrak กระบะนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวเรามาที่ช่องแอร์กัน ช่องแอร์เป็นแบบรังผึ้งนะครับสีดำครอบด้วยสีดำดำเงานะครับแล้วมีขีดเป็นสีเทากาไฟตรงคอนโซลกลางทำให้รถดูสวยงามขึ้นมีมิติขึ้นนะครับช่องวางแก้วคู่หน้าเลยสองข้างนะครับมีให้ แล้วก็ตำแหน่งไฟเราก็มีการปรับปรับเปลี่ยนตำแหน่งไฟใหม่ของตัว Next Gen ครับก็คือไฟตัดหมอกเนี่ยเราสามารถกดใช้งานได้เลย แล้วก็ตำแหน่งเปิดไฟหน้าครับตัวนี้จะเป็นแบบเปิดแบบ manual นะครับคือปิดไฟไฟหรี่เปิดไฟ auto นะครับหรือไฟปกติตำแหน่งไฟหน้านะครับแล้วก็มีไฟเรือนไมล์หน้าจอแปดนิ้วนะครับเราสามารถ เพิ่มแสงลดแสงได้แล้วครับกลางคืนแสงมันมันสว่างเกินไปแล้วก็ลดได้นะครับแล้วก็การปรับ เลนไฟท้ายกดหน้าเชิดแล้วก็สามารถตั้งเลนไฟจากปุ่มนี้ได้เลื่อนขึ้นได้สี่ระดับนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงได้ยืดเข้ายืดออกได้นะครับแล้วบุมแล้วก็ปุ่มทางด้านพวงมาลัยเนี่ยมีการใช้งานยังไงบ้าง อ่าตัวนี้จะเป็น หน้าจอของ Wildtrak เป็นแบบ จอแปดนิ้วแบบดิจิตอลนะครับ เราเซตค่าต่างๆของตัวจอได้ยังไงก็กดปุ่มเมนูสามขีดตัวนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วเราเซตค่าระบบของตัวจอแปดนิ้วนะครับ กดปุ่มเมนูสามขีด เขาจะมีให้เราตั้งเป็นการตั้งค่าของ My View นะครับการเดินทางน้ำมันนะครับสถานะออฟโรด การลากจูงนะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงเครื่องเสียงแล้วต่อบลูทูธกับตัวจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ แล้วก็การตั้งค่าของตัวจอนะครับเราสามารถเข้าไปที่เมนูตั้งค่าได้เลยนะครับแล้วก็มีซ่อมซ่อมบำรุงรถยนต์ก็คือพวกน้ำมันเครื่องนะครับเราสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราเช็คจากตัวนี้ว่าน้ำมันเครื่องรถเนี่ยมันกี่กิโลแล้วถึงเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ เราเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บแล้วก็กด back ออกได้เลยนะครับตัวนี้เป็นการตั้งค่าของตัวจอดิจิตอลแปดนิ้วทางด้านฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับ อ่าแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม cruise control นะครับก็จะมีตัว limit Limit ก็คือจำกัดความเร็วนะครับ แล้วก็มี cruise control คือล็อกความเร็ว ล็อกความเร็วก็ราคาเราขับทางไกลเราเมื่อยเท้าเราสามารถกดล็อกความเร็วให้รถมันวิ่งความเร็วที่เราต้องที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็มีการเซตบวกเซตลบจากปุ่มตัวนี้ได้นะครับ ให้รถวิ่งอัตโนมัตินะครับ พอถึงไฟแดงแล้วก็คอยเหยียบเบรก เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ ระบบ cruise control นะครับ แล้วก็คอจอ สิบสอง นิ้วของตัวจอกลางก็จะเป็นจอ เป็นจอ Apple CarPlay Android Auto นะครับโหลดแอป Ford Pass ได้นะครับ เราเช็คตำแหน่งสถานะรถเช็ค อ่า ปริมาณน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องกี่กิโลแล้วนะครับ แล้วฝั่งจอเนี่ยมีลูกเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ กด หก จุดนะครับ มีการเล่นอะไรบ้างคือมีวิทยุนะครับ โทรศัพท์ มีการเล่นบลูทูธนะครับ แล้วก็ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ รุ่น Sync โฟร์ เอ ไม่ต้องต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เราสามารถเปิดบลูทูธจากโทรศัพท์มาเชื่อมต่อกับที่จอ Sync โฟร์ เอ ได้เลยนะครับ สิบสอง นิ้วตัวนี้นะครับ ก็จะเล่น Apple CarPlay Android Auto ผ่านที่จอ สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็การตั้งค่าของตัวจอมีอะไรบ้างนะครับ ระบบควบคุมก็จะเป็นระบบควบคุมคนขับนะครับก็คือระบบความปลอดภัยทั้งหมดของตัวรถในของคันนี้นะครับ แล้วก็ออโต้โฮคือเบรกมือไฟฟ้านะครับ เราจะให้มันทำงานแบบอัตโนมัติไหมถ้าไม่ไม่ถ้าอัตโนมัติเราก็เลื่อนมาที่กล่องขวานะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้าง ตัวจอ สิบสอง นิ้วก็มีรายการโทรศัพท์นะครับ ช่วยคนเหลือคนขับ มีการตั้งค่ารถยนต์ทั่วไปหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าของตัว นาฬิกานะครับ การเชื่อมต่อ การอัปเดตระบบนะครับ แล้วก็แอปโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ตัวจอ สิบสอง นิ้ว ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ระบบ สั่งงาน Ford นะครับ ระบบ ไฟตกแต่งห้องโดยสารก็คือไฟ Ambient Light นะครับ เราสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวจอ สิบสอง นิ้วจากฟังก์ชันตัวการตั้งค่าได้นะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บแล้วกดออกได้เลยนะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็นแบบแอร์แบบออโต้นะครับ ปรับ แยกอิสระซ้ายขวา เราจะปรับ ช่องแอร์ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่เราก็สามารถเลือกอุณหภูมิของตัวแอร์ได้เลยนะครับ ด้านชาร์จ wireless ที่ด้านคอนโซลกลางก็มีให้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ได้ C นะครับ แล้วก็ต่อ ชาร์จแบตได้เลยจากช่อง ยู เอส บี นะครับ <coughs> เกียร์นี้เป็นเกียร์หก speed นะครับ เป็นเกียร์หก speed ของรุ่น Wildtrak นะครับ แล้วก็มีตัว M เป็นแบบ manual นะครับ เราสามารถ change บวกลบหก speed ได้จากหัวเกียร์นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับตัว Wildtrak ก็จะมีตรงคอนโซลนะครับ เบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่ปรับได้ สี่ โหมดของรุ่น Wildtrak นะครับ ก็มีมีโหมดขับรถปกตินะครับ โหมด Eco โหมดประหยัดนะครับ แล้วก็มีลากพ่วง แล้วก็ถนนลื่นนะครับ เวลาเราขับเราสามารถปรับจากโหมดกดจากตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบ traction control นะครับรถ ระบบป้องกันรถของตัวล้อฟรีก็คือ traction control นะครับ มีให้เราเปิดเปิดปิดตำแหน่งตัวนี้ได้นะครับ เบาะหนังภายในรอบคันเดินด้ายด้วยสีส้ม ไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เรามารีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ดูกันครับว่า Wildtrak คันนี้ราคารถ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่งยกสองแม็กยี่สิบลบเจ็ดลบยี่สิบสี่นะครับ แต่งสวยๆหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สอบถามโปรโมชั่นรายละเอียดได้นะครับ ฟอร์ด แอปเปิล พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ โทร ศูนย์หกห้า สองหนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก นะครับหรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นะครับ ทุกอาชีพสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแล้วก็ทำสัญญาถึงบ้านด้วยแล้วเราก็ส่งรถถึงบ้านด้วยนะครับเราเจอกันมารับรถนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีรถแต่งสวยๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาให้รีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงสวัสดีครับ